เสียงบรรยายเริ่มต้นด้วยภาพของแสงเช้าทอดผ่านขบวนรถไฟสีเงินสะท้อนทองที่ค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากสถานีหัวลำโพง เสียงหวูดรถไฟดังขึ้นอย่างสง่างาม บ่งบอกถึงการเริ่มต้นของตำนานบทใหม่แห่งการเดินทางของไทย รถไฟที่ไม่ใช่เพียงพาหนะแต่คือสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจและการกลับมาของความหรูหราที่สอดประสานกับความทันสมัยอย่างลงตัว รถไฟขบวนนี้คือ เอส อาร์ ที Heritage Prestige สองพันยี่สิบหก ผลงานชิ้นโบแดงจากการรถไฟแห่งประเทศไทย ที่ตั้งใจมอบประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้โดยสารทั้งชาวไทยและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ภาพของขบวนรถไฟยาวสง่างามสะท้อนเงาแดดยามเช้า ด้านนอกเป็นการออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจจากอดีตและอนาคตในเวลาเดียวกัน เส้นสายโค้งมนอย่างอ่อนโยนผสานเข้ากับลายไทยประยุกต์ที่ประดับไว้เหนือบานหน้าต่าง ทุกองค์ประกอบถูกออกแบบให้สื่อถึง รากเหง้าไทย ที่ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงสีทองและแดงเลือดหมูถูกเลือกใช้เป็นหลัก เพื่อสื่อถึงเกียรติยศความภูมิฐานและความรุ่งเรืองในยุคใหม่ของรถไฟไทย เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในความประทับใจยิ่งทวีคูณพื้นไม้จริงขัดเงาอย่างพิถีพิถัน สะท้อนแสงไฟอุ่นจากโคมดีไซน์ร่วมสมัย กลิ่นหอมอ่อนๆของไม้จันลอยอบอวลในอากาศสร้างความรู้สึกผ่อนคลายและหรูหราในเวลาเดียวกัน เบาะนั่งหนังแท้จากผู้ผลิตระดับโลกได้รับการตัดเย็บอย่างประณีต พร้อมระบบปรับเอนอัตโนมัติและฟังก์ชันนวดในตัว หน้าจอส่วนตัวความละเอียดสูงเชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงตลอดเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นการชมภาพยนตร์ฟังเพลง หรือชมวิวผ่านกล้องภายนอกก็ทำได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส เอส อาร์ ที Heritage Prestige ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพียงเพื่อความสะดวกสบาย แต่ยังเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของมรดกไทย ที่สอดแทรกอยู่ในทุกดีเทลผ้าม่านไหมแพรวาจากกาฬสินธุ์ผสมผสานกับงานแกะสลักไม้ลายกนกจากช่างฝีมือภาคเหนือ แผ่นทองเหลืองที่ประดับอยู่ตรงผนังทางเดินมาจากการหลอมโลหะโดยช่างเก่าขององค์การรถไฟรุ่นบุกเบิก ทุกส่วนของรถไฟขบวนนี้คือการเชื่อมโยงระหว่างอดีตกับอนาคต เป็นพิพิธภัณฑ์เคลื่อนที่ที่สะท้อนเอกลักษณ์ไทยในรูปแบบที่ไม่เหมือนใคร ในห้องอาหารสุดหรูที่ตั้งอยู่กลางขบวน ความประณีตถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้น โต๊ะอาหารปูด้วยผ้าปูโต๊ะสีขาวสะอาดตา เครื่องใช้เงินสลักตราสัญลักษณ์ เอส อาร์ ที Heritage Prestige ทุกเมนูที่เสิร์ฟบนรถไฟขบวนนี้ได้รับการออกแบบโดยเชฟระดับโรงแรม ห้า ดาว ผสมผสานอาหารไทยต้นตำรับเข้ากับเทคนิคการปรุงสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นแกงมัสมั่นเนื้อวากิว เสิร์ฟคู่ข้าวหอมมะลิออร์แกนิกจากสุรินทร์ หรือขนมหวานอย่างทองหยิบทองหยอดที่จัดวางบนจานพอร์เซเลนสุดหรู ทุกอย่างสะท้อนถึงแนวคิด Luxury Thai Journey ที่ต้องการให้ผู้โดยสารรู้สึกว่าทุกช่วงเวลาคือประสบการณ์ที่ไม่อาจลืม เมื่อรถไฟเคลื่อนผ่านทุ่งนาภูเขาและชุมชนต่างๆ เสียงเพลงไทยบรรเลงเบาๆจากเครื่องดนตรีสดที่เล่นโดยวงดนตรีประจำขบวน ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกถึงความอบอุ่นและความเป็นมิตรของสังคมไทย ขบวนนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง แต่คือการเดินทางผ่านเวลาผ่านวัฒนธรรมและผ่านหัวใจของผู้คน ด้านเทคโนโลยี เอส อาร์ ที Heritage Prestige สองพันยี่สิบหก ก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกระบบขับเคลื่อนพลังงานผสมที่ใช้ทั้งดีเซลและไฟฟ้าแบบ Smart Hybrid Engine ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรถไฟรุ่นก่อนระบบกันสะเทือนแบบอัจฉริยะช่วยให้การเดินทางนุ่มนวลแม้ขณะวิ่งด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบควบคุมอุณหภูมิภายในใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับความชื้นและความร้อนเพื่อปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมกับร่างกายผู้โดยสารโดยอัตโนมัติ ทุกอย่างถูกออกแบบให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายที่สุดตลอดเส้นทาง จุดเด่นอีกประการหนึ่งคือ ห้องชมวิวพาโนรามาที่ท้ายขบวนเปิดรับวิวได้รอบทิศทางผ่านกระจกนิรภัยใสพิเศษจากญี่ปุ่น ผู้โดยสารสามารถนั่งจิบไวน์ชมพระอาทิตย์ตกหรือเพียงแค่ปล่อยใจให้ไหลไปตามเส้นทางรถไฟที่ทอดยาวไม่สิ้นสุดเป็นมุมที่ใครได้สัมผัสสักครั้งก็ยากจะลืม รถไฟขบวนนี้จึงไม่ใช่แค่ทางเลือกของการเดินทาง แต่เป็นเวทีแห่งประสบการณ์ที่ออกแบบมาให้ทุกคนได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองและความงามของประเทศไทย แม้จะเป็นรถไฟหรูแต่ เอส อาร์ ที Heritage Prestige ยังให้ความสำคัญกับความยั่งยืน การใช้วัสดุรีไซเคิลบางส่วนในงานตกแต่งภายในการจัดการของเสียแบบ Smart Waste System และระบบกรองน้ำใช้ซ้ำล้วนเป็นการออกแบบที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง รถไฟขบวนนี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางที่เคารพธรรมชาติ ไม่ทำลายสิ่งรอบข้าง แต่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนเห็นคุณค่าของโลกที่เราอาศัย ในทุกการเดินทางของ เอส อาร์ ที Heritage Prestige ผู้โดยสารยังจะได้พบกับการบริการระดับพรีเมียมจากพนักงานที่ผ่านการอบรมด้าน Hospitality โดยเฉพาะพนักงานต้อนรับทุกคนแต่งกายในชุดประจำชาติไทยแบบร่วมสมัย มีรอยยิ้มเป็นเอกลักษณ์พูดได้หลายภาษาและพร้อมให้บริการอย่างอบอุ่นไม่ว่าจะเป็นการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวบนเส้นทาง การดูแลสัมภาระหรือแม้แต่การจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดกลางขบวนทุกอย่างถูกวางแผนไว้อย่างละเอียด เพื่อให้ทุกคนรู้สึกเหมือนอยู่ในบ้านที่เคลื่อนที่ได้ เอส อาร์ ที Heritage Prestige สองพันยี่สิบหก ยังมีแนวคิดที่ลึกซึ้งกว่านั้น มันคือการปลุกชีพ จิตวิญญาณแห่งการรถไฟไทย ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามาแทนที่ความรู้สึก รถไฟขบวนนี้กลับเลือกจะรักษาหัวใจของการเดินทางไว้อย่างครบถ้วน เสียงล้อเหล็กที่เสียดสีกับราง เสียงหวูดที่ดังขึ้นเมื่อขบวนผ่านสะพานใหญ่ หรือแม้แต่รอยยิ้มของผู้คนที่โบกมือทักทายริมทาง ล้วนกลายเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ที่หาซื้อไม่ได้จากที่อื่น หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมการรถไฟถึงเลือกใช้คำว่า Heritage คำตอบคือความตั้งใจที่จะสืบสานมรดกไทย ให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่บรรพบุรุษสร้างไว้ในอดีต ขณะเดียวกันก็ผลักดันให้การเดินทางของไทยก้าวทันโลกยุคดิจิทัล รถไฟขบวนนี้จึงเปรียบเสมือนสะพานที่เชื่อมระหว่างอดีต ปัจจุบันและอนาคตไว้ในรางเดียวกัน ทุกเส้นทางของ เอส อาร์ ที Heritage Prestige จะถูกออกแบบให้ผ่านจุดหมายปลายทางที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ที่เผยให้เห็นความงามของภาคเหนือ หรือเส้นทางกรุงเทพมหานครหัวหินที่พาผู้โดยสารย้อนสู่วิถีตากอากาศของชนชั้นสูงในอดีต แต่ละสถานีที่จอดจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีการต้อนรับแบบไทยแท้ด้วยรำพื้นบ้าน อาหารท้องถิ่นและสินค้าชุมชนเพื่อให้การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการชมวิว แต่คือการสัมผัสหัวใจของประเทศไทยในทุกมิติ ขบวนรถไฟนี้ยังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่หันกลับมามององค์การรถไฟไทยในมุมใหม่อีกครั้ง จากภาพจำที่เคยดูเก่าและเชื่องช้า สู่ภาพลักษณ์ของความหรูหราทันสมัยและเปี่ยมด้วยความหมายรถไฟไม่ได้เป็นเพียงทางเลือกของผู้ที่ต้องการเดินทางราคาถูกอีกต่อไป แต่กลายเป็นพื้นที่แห่งความฝันและรสนิยม เป็นประสบการณ์ที่ผสมผสานศิลปะ การบริการและเทคโนโลยีเข้าไว้ในหนึ่งเดียว เมื่อถึงจุดหมายสุดท้ายของการเดินทาง เสียงหวูดดังขึ้นอีกครั้งขบวนรถไฟค่อยๆชะลอความเร็วลงภาพพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าผ่านกระจกใสสะท้อนสีทองอบอุ่นในห้องโดยสาร เสียงผู้โดยสารหัวเราะเบาๆก่อนแยกย้ายกันด้วยรอยยิ้มทุกคนรู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่การเดินทางธรรมดา แต่มันคือความทรงจำที่สวยงามที่พวกเขาจะเก็บไว้ตลอดไป เอส อาร์ ที Heritage Prestige สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ของความหรูหรา แต่คือการประกาศให้โลกรู้ว่า ประเทศไทยพร้อมเดินหน้าด้วยรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมของตนเอง มันคือการเดินทางที่สะท้อนความงดงามของอดีต ผสมผสานกับพลังแห่งอนาคตอย่างลงตัว และเป็นการยืนยันว่ารถไฟไทยยังคงมีเสน่ห์ไม่แพ้ชาติใดในโลก เสียงสุดท้ายของผู้บรรยายจบลงพร้อมกับภาพขบวนรถไฟที่ค่อยๆเคลื่อนหายไปในแสงเย็นของยามค่ำคืน ทิ้งไว้เพียงความเงียบที่เต็มไปด้วยความประทับใจ และความหวังว่าในวันหนึ่งเราจะได้มีโอกาสนั่งบนรถไฟขบวนนี้ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจในคำว่า ไทย อย่างแท้จริง